ซึ่งไผ่เนี่ยมีลูกด้วยกัน ถ้าผมจำไม่ผิด เหมือนผมจะเห็นลูกชายด้วย ไตเติ้ล ค่ะ ไตเติ้ลนี่คืออะไรอะไอซ์ อ่าก็คือลูกอีกคนหนึ่งฮะก็คือหมายถึงว่าน่าจะเป็นลูกเขาที่เมื่อกี้บอกเอาไว้โพสต์ก็คือเขารู้ว่ามีลูกอยู่สองคนกับภรรยาคนแรกที่ชื่อไผ่นี่แหละเขาก็เลยบอกว่านั่นคือสิ่งที่เขารู้และเขาก็ไม่เคยรู้กันอีกว่าหลังจากเลิกกับคุณไผ่ไปแล้วเนี่ย
อืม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 ไม่อุ้มไม่อุ้มขี้เกียจอุ้ม
ไปมีคนอื่นอีกหรือเปล่า กำลังจะบอกว่าไผ่เนี่ยที่เขารู้ไผ่มีลูกชาย
ขี้เกียจอุ้ม นอนอยู่นี่แหละ
มีลูกชายหนึ่งแต่คุณเปิ้ลเนี่ยที่ปรากฏตัวอยู่กับอาเด๋อ
นอนอยู่นี่แหละ แมวอ้วนแมวยักษ์
คุณเปิ้ลนี่คือลูกของคุณไผ่
แมวยักษ์ใช่ไหม
ใช่ อ่า
แมวยักษ์ใช่ไหมคุณเป็นแมวยักษ์ใช่ไหม
แต่เขาก็ไม่เขาได้รู้ เขารู้ว่าทางด้านไผ่เนี่ยมีลูกชาย
แมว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 นั่งลงนั่งลงนั่งลงแน่ฟังฟังฟังคุณพูดอ่านข่าว
ซึ่งอาจจะมาทราบตอนนี้ว่าคุณเปิ้ลเนี่ยก็คือเป็นลูกของไผ่คนหนึ่ง
นั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลงค่ะนั่งลง
เขารู้ว่ามีลูกชาย ชายหนึ่งไผ่อยู่แล้ว แล้วเขาจะกำลังจะบอกว่าเขาเนี่ย
นั่งลงดีๆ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 ฮะ
รู้ว่าตัวอาเดชมีภรรยาถ้าไม่นับ ก็มีแค่คนเดียวเขาเลย ตอนแรกเนี่ยที่มาฟังคุณโพให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่า ยี่สิบเก้าปีที่ซุกซุกเมียเอาไว้เนี่ย
นี่ ขยุมท้องให้ขยุมท้องให้ฟรีเลยฮะขยุมท้องให้ฟรีเลยฮะกระจุงกระจุงกระจุง
ก็เลยสงสัยว่า เปล่าแต่บางทีเลิกไปแล้วนะเท่าที่เขารู้มาก็คือเลิกกันไปแล้ว
กระจุงกระจุง
ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าแสดงว่าคนที่เหลือเลิกแล้ว ใช่ อ่าเลิกแล้วนะ และขณะเดียวกันเนี่ยเห็นบอกว่า
แมวหน้าบึ้ง
ตอนที่เขาคบกับคุณ
ไอ้แมวหน้าบึ้ง
เขาทราบ
ไอ้แมวหน้าบึ้งอยากได้อะไรอ่ะหืม
แต่ตอนที่มีงานรวมเลี้ยงรุ่นอะไรเนี่ยเห็นบอกว่าคุณ
หืม หืมหืม ทำไมชอบมากวนจังเลย
เคยมาใช่ไหม ไม่เคยมาและตัวของอาเด๋อไม่เคยพาผู้หญิงคนไหนมางานเลี้ยงเลย
หืม อืม iPad คอยนอนแอ่งแม่งอยู่
พอวันนี้มันเป็นข่าวออกมาเนี่ยเพื่อนๆเลยคุยกันเลยว่าเฮ้ยคุณโพซ่อนอยู่เหรอ
จะได้ iPad ใหม่แล้ว
เคยเจอเด๋อเอาผู้หญิงคนอื่นมาหรือเปล่าไปงานนั้นงานนี้เผื่อเพื่อนไม่ได้ไปก็ถามกันในกลุ่มเห็นบอกส่งไปถามเสร็จปุ๊บเพื่อนๆต่างบอกไม่รู้เลย ไม่มีรู้แค่คุณโพเพราะว่าทุกคนไปงานเลี้ยงรุ่นจะเห็นอาเด๋อนั่งคนเดียว
นั่งลงดีๆไม่เอาไม่เอานั่งลงไม่อุ้มหรอก
เพราะฉะนั้นเพื่อนก็เลยบอกเฮ้ยมันมีคนอื่นอีกเหรอเพราะเขารู้อย่างเดียวคือไผ่
โอ้ยขน
ถูกป่ะ
นอนจนขนขยุงโอ้โห
เพราะฉะนั้นเขาบอก ผู้หญิงเนี่ยแต่ไผ่ก็เลิกแล้วเนี่ย
นอนเต็งนะฮะขนเต็ง
หรืออาเด๋อไปมีคนไหนอะไรยังไงเนี่ยเขาไม่รู้นะแต่เขารู้ว่าอาเด๋อเนี่ยคือมีแต่คุณไผ่เท่านั้น
ขนเต็ง
แล้ววันนี้ที่เรื่องมันเกิดขึ้น คือทุกคนมันมีคำถามว่า ซ่อนคนไหนถูกป่ะแต่ถ้าเราดูเนี่ยอาเด๋อเนี่ยมีลูกสาวมาดูแลดีมากนั่นก็คือคุณเปิ้ลคุณเปิ้ลก็คือลูกคุณไผ่เพื่อนก็เลยบอกถ้าสมมติอา
พอยัง พอยังพอละ <laughs>